หลังจากพระเอกได้ทำตามบัญญัติวิหารอาเทนอน ตอนนี้หุ่นก็ไม่ได้ทำอะไรเขาแล้ว และพระเอกก็ตะโกนให้ทุกคนก้มกราบเร็วเข้า ทางคนในตี้ก็เหมือนจะไม่ยอมนะ อยู่ๆก็มาให้พวกเขาทำตามพระเอก แล้วก็ไม่รู้ว่าทำตามไปแล้วจะรอดเหมือนพระเอกหรือเปล่า พระเอกก็พูดโน้มน้าวใจไปเรื่อย จนทุกคนก็บอกว่าเดี๋ยวจะลองดูแล้วกัน ลองไปก็ไม่เสียหายหรอก แล้วหุ่นเทพเจ้าก็หยุดโจมตีพวกเขาหลังจากที่พวกเขาก้มกราบหุ่นแล้ว ตอนนี้สถานการณ์ดีขึ้นนะ แต่ทว่าพวกเขาก็ไว้วางใจไม่ได้ จู่ๆหุ่นก็ยิ้มยิ้มแบบหน้าขนลุก แล้วก็ลุกขึ้นเดินมายังพวกเขา พระเอกก็บอกว่างั้นเรามาทำขั้นต่อไปกันเถอะ คือการสรรเสริญพระองค์ ตอนนี้คนในตี้ก็เริ่มมองหน้ากันแล้วนะ ว่าใครจะเป็นคนทำ แล้วก็มีหนุ่มผมยาวคนหนึ่ง เป็นสมาชิกประสานเสียงที่โบสถ์เขาก็เลยเดินออกไปเผชิญหน้ากับหุ่น แล้วก็กล่าวคำสรรเสริญ ทางหุ่นเทพที่เดินมาและยิ้มไปด้วย ก็ยกเท้าขึ้น แล้วก็ได้เหยียบหนุ่มนั่นไปทันที ทุกคนต่างตกใจตอนนั้นเริ่มสถานการณ์ไม่ดีละ ทุกคนต่างหาวิธีต่างๆ เพื่อที่จะผ่านบททดสอบการสรรเสริญพระองค์ ภาพก็ตัดมา ตอนนี้เหลือเพียง 6 คนเท่านั้นกว่าจะผ่านการสรรเสริญพระองค์มาได้ ทางพระเอกก็ได้รับบาดเจ็บนะ พระเอกเสียขาไปข้างหนึ่ง กว่าจะผ่านมายังกฎข้อสุดท้าย ทุกคนต่างสูญเสีย และกฎข้อสุดท้ายคือต้องมีใครคนหนึ่งต้องถูกบูชายัญเหรอ ดูเหมือนตอนนี้พวกเขาจะแตกคอกันแล้ว เพื่อหาคนมาบูชายัญดูเหมือนว่าไอ้หนุ่มคนหนึ่งที่ผมสั้นๆก็ดึงดาบชี้มายังคอตะลุงเสื้อฟ้าทันที แล้วก็เริ่มโทษเขาว่าเขาเป็นคนพามายังสถานที่นี้ มาเจอเรื่องร้ายๆตาลุงเสื้อฟ้าก็ไม่พูดอะไร เพราะที่หนุ่มผมสั้นพูดนั้นก็ถูกทุกข้อ เขาก็ต้องเป็นคนเสียสละ แล้วเขาก็เดินไปยังแท่นบูชา เขาจะเห็นดวงไฟดวงหนึ่งผุดออกมา ตาลุงเสื้อฟ้าก็หันควับและตะโกนไปยังพระเอกว่าต้องทำไงต่อ ทางพระเอกก็นึกคิดสักพัก แล้วก็คิดขึ้นมาได้ น่าจะไม่เกี่ยวกับเรื่องการบูชายัญ และก็บอกให้คนในตี้พาเขาไปดูหน่อย พอพวกเขาพยุงกันมาถึงก็มีไฟอีก3ดวงผุดขึ้นมา ตอนนั้นพระเอกก็ถามลุงเสื้อฟ้าว่าทางกิลด์จะส่ง hunter มาช่วยพวกเขาอยู่ไหม แต่ทว่าทางลุงเสื้อฟ้าก็บอกนี่ก็ผ่านมาเป็นอาทิตย์แล้วนะ ดูเหมือนพวกเขาไม่สนใจ dungeon rank D หรอก ทว่า The Gate จะเปิดอย่างสมบูรณ์หลังจาก 7 วัน นั่นก็หมายถึง monster ก็จะสามารถผ่าน The Gate ออกมายังโลกมนุษย์ได้ ถ้าหากพวกเขาเคลียร์ไม่ได้หุ่นก็จะออกไปสู่โลกมนุษย์ ความบรรลัยก็จะเกิดเป็นแน่ เหมือนในตอนนี้ทุกคนจะมารวมยังแท่นบูชาแล้ว ทันใดนั้นเกิดปฏิกิริยาบางอย่าง ส่งผลให้ประตูเปิดออกและหุ่นก็กำลังเดินมาหาพวกเขา ระหว่างที่ทุกคนรู้สึกสับสน ผู้หญิงคนหนึ่งก็วิ่งพรวดออกไป แล้วเธอก็วิ่งผ่านประตูไปหน้าตาเฉย ทุกคนต่างมึนงงไปใหญ่ และต่อมาตอนนี้พระเอกก็จับสังเกตได้ว่าถ้าดวงไฟดวงหนึ่งดับลง ประตูก็จะปิดลงเล็กน้อย ถ้าไฟหายหมดประตูคงปิดสนิทแน่งั้นแสดงว่าสุดท้ายแล้วต้องมีหนึ่งคนที่ต้องอยู่บนแท่นบูชานี้ ยังไม่ทันไรไอ้หนุ่มเสื้อส้มตัวใหญ่ก็พูดขึ้นว่าผมต้องไป ผมขอโทษ แล้วก็ผลักพระเอกกระแทกแท่นบูชา พระเอกได้แค่มองเขาวิ่งผ่านประตูไป และพวกหุ่นก็เดินเข้ามาใกล้เรื่อยๆ ในตอนที่เขาถกเถียงกันลุงคนหนึ่งก็กล่าวชมตัวพระเอกว่าเขารอดชีวิตมาถึงตอนนี้ก็เพราะพระเอกนะ แล้วเขาก็ร้องไห้ออกมา แล้วก็กล่าวว่าเขามีครอบครัว แล้วเขาก็วิ่งออกไปหน้าตาเฉย ทางพระเอกพอได้เห็นก็ถึงกับสบถกับตัวเองทำไมพวกเขาถึงทำแบบนี้ เพราะการที่พวกเขาหนีไปผลลัพธ์มันคือความตายของพวกเรา และตอนนี้ก็เหลือเพียง3คนที่ยังอยู่ที่แท่นบูชา คือลุงเสื้อฟ้าจูฮีและพระเอก ตอนนี้ประตูก็ปิดเข้ามาอีกนิด ลุงเสื้อฟ้าก็มองพวกพระเอกแล้วบอกกับพวกเขาว่าออกไปเถอะ แล้วให้ทางจูฮีแบกพระเอกไปด้วย เพราะตอนนี้พระเอกก็เหลือเพียงขาเพียงข้างเดียว ทางจูฮีก็ขาสั่นขยับไม่ได้ เพราะเธอค่อนข้างที่จะหวาดกลัวไม่กล้าทำอะไรเลย อีกอย่างก็หิวให้กับทางพระเอกจนหมดแรง ทางหุ่นก็เริ่มเข้ามาใกล้เรื่อยๆ แล้วพระเอกก็หล่อซะด้วยสิ ก็บอกให้ทางตาลุงเสื้อฟ้าพาจูฮีออกไปเถอะ ทางพระเอกเขาจะอยู่เอง ทางจูฮีก็ไม่ยอมนะ เพราะเธอก็อยากอยู่กับทางพระเอก ตาลุงเสื้อฟ้าก็ไม่พูดล่ำทำเพลง ใช้ฝ่ามือฟันที่ท้ายทอยทางจูฮี แล้วเธอก็สลบไป พระเอกก็พยักหน้าบอกดูแลเธอด้วย จากนั้นพระเอกก็ได้แค่มอง พวกเขาก็เดินออกไป ในตอนนี้พระเอกทำได้เพียงตัดพ้อกับชีวิต แล้วก็หยิบดาบขึ้นมา พูดว่าไหนๆฉันจะตายแล้ว ฉันขอลากพวกแกไปด้วยสักหนึ่งตัว ทันใดนั้นหุ่นตัวหนึ่งก็ง้างหอกแล้วก็แทงไปยังตัวของพระเอกทันที ถึงกับทำให้ทางพระเอกอักเลือดมาทันที พระเอกตอนนี้ก็เหมือนจะถึงจุดสิ้นสุดของชีวิต เขาทำอะไรไม่ได้เลย ได้แต่เพียงร้องไห้ แล้วบอกว่าเขาไม่อยากตาย แล้วก็นึกถึงภาพคนในตี้ที่แต่ละคนก็ทรยศหักหลังเขาไป ในตอนนี้พระเอกก็มองพวกหุ่นง้างหอกที่กำลังจะแทงเขา แล้วเขาก็ร้องไห้ แล้วก็พูดว่าขอแค่โอกาสอีกสักครั้ง หุ่นก็ได้แทงไปยังพระเอกทันที ทุกอย่างหยุดนิ่ง และร่างกายเขาก็เฉื่อยชาไปหมด สักพักหนึ่งก็มีเสียงแถบการแจ้งเตือนดังขึ้น คุณได้ผ่านเงื่อนไขทุกอย่างสำหรับ quest ลับความกล้าหาญของผู้อ่อนแอ พระเอกถึงกับตกใจว่าเกิดอะไรขึ้น เสียงระบบก็ดังขึ้นอีกว่าจะยอมรับสิทธิ์ไหมในการเป็น player ถ้าคุณปฏิเสธหัวใจคุณจะหยุดเต้นภายใน 0.02 วินาที ทางพระเอกได้ตกลงยอมรับทันที แล้วก็พล่ามกับตัวเองว่าใช่แล้วโอกาสนี้แหละเขาขอรับมันไว้เอง แล้วเสียงระบบก็ดังแจ้งเตือน ขอต้อนรับสู่ player